ดูดวงได้โชคเป็นที่ดิน นี่เป็นดวงตัวอย่างของคนที่มาดูดวงจริง นำเอาส่วนหนึ่งที่เป็นเกณฑ์โชคของเขา ซึ่งมาดูดวงรายปีกับเรานะคะ เราดูดวงให้แบบละเอียดในทุกมิติทั้งปี ด้วยหลักโหราศาสตร์ไทยโบราณ ทั้งดูดวงโชคลาภ ดูดวงการงาน ดูดวงความรัก ดูดวงสุขภาพ และดูดวงเกณฑ์เคราะห์อื่นๆ เพื่อท่านทั้งหลายจะได้นำไปวางแผนชีวิตรายปี ส่วนไหนดีก็จะได้สบายใจขึ้น ส่วนไหนร้ายก็จะได้วางแผนตั้งรับอย่างมีสติปัญญา ใช้พุทธศาสตร์ชั้นลึกในการแก้กรรม แต่ไร้ตัวตนของคนเข้าไปเป็นเจ้าของกรรมนั้น เหตุการณ์จึงแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปค่ะ ผู้หญิงคนนี้มาดูดวงเมื่อวันที่7 และได้ตรวจเกณฑ์โชคใหญ่ของเขาว่าจะมีโอกาสได้ที่ดินภายใน 1-2 เดือนข้างหน้า แล้วเขาก็ได้จริงๆตามช่วงเวลาบุญของเขา เรามาดูกันว่าเขาได้โชคใหญ่เพราะเหตุอันใดบ้างค่ะ จุดแรก ดาวอาทิตย์จร ตรีโกณถึงดาวพฤหัสเดิม จุดที่2 ดาวจันทร์จร ตรีโกณถึงลัคนา จุดที่3 ดาวพฤหัสจร ตรีโกณถึงดาวพุธจร จุดที่4 ดาวอังคารจร ตรีโกณถึงดาวศุกร์จร และดาวอาทิตย์จร เล็งดาวจันทร์จร ดาวเสาร์เป็นตัวแทนของงานกสิกรรม งานเกษตร ที่ดิน สวนไร่นา ปีนี้ดาวเสาร์จรโคจรเป็นสีจรเข้าภพลาภะ กระทบดาวพฤหัสเดิมที่เป็นสีเดิมอยู่แล้ว สีแปลว่าทรัพย์อยู่แล้ว ยืนยันด้วยดาวพฤหัสจรโคจรเข้ามากระทบอีกดาวในภพลาภะ ซึ่งปีนี้โคจรเป็นมูลจร มูลละแปลว่า หลักฐาน บ้านช่อง สวน ไร่นาอยู่แล้ว จึงไม่แคล้วที่เจ้าชะตาจะได้ที่ดิน ดูภพพันธุที่แปลว่าที่ดิน ทรัพย์สินเพื่อยืนยันอีกมิติหนึ่ง ในพื้นดวงมีดาวราหูเดิมเป็นนิจเป็นดาวมูลละ ขณะนี้มีดาวราหูจร โคจรมากระทบอีกดวง เป็นนิจเป็นมนตรีจรทางทักษา สรุปความได้ว่าเขาได้ที่ดินผืนน้อยๆ 5 ไร่จากผู้ใหญ่แนะนำมานั่นเองค่ะ แจกแจงให้ดูกันละเอียดขนาดนี้แล้ว หากสนใจเช็คดวงโชคลาภรายปี เข้ามาคุยกับเราได้เลยค่ะ